นี่น้ำตกเอราวัณถ่ายรูปกันไหม
ตรงไหน กับป้ายเหรอ แก่แล้วนะเราอ่ะ
เพราะเรามาถึง ต้องถ่ายรูปให้พวกฉันหน่อย
ไป คนแก่นะ ตรงนี้ถ้าจะเล่นน้ำก็ต้องเช่า ชูชีพนะคะ 20 บาท ก็ใช้บัตรประชาชนนะทุกคน ไปเลยค่ะ
โอเค วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันนะคะ นี่ คุณอีฟเดิน คุณเดินเสียงดังจัง
เหนื่อยมาก
<laughs> ตกใจ
อันนี้คือ
คุณเดินเสียงดังมากตกใจ
นั่ง นั่งรถกอล์ฟมาแล้วด้วยนะ
ใช่เรานั่งรถกอล์ฟมาที
ชั้นหนึ่งจริงๆมันเดิน่ได้
ทางเข้าใช่ค่ะ
เออ
อุ้ย
มันหอบแล้วว่าเธอ
ทำไมเราหอบจังอ่ะ เพิ่งขึ้นมาหนึ่งชั้นเองอ่ะ
มันสูงมั้ง
โอ้ my god ทุกคน <laughs> จะ
เว้ยชั้นนี้ก็สวยนะเธอลองแผนชั้นสองกันสิ
รอดใช่ไหม
ชั้นสองก็สวยนะทุกคน
ใช่คนเยอะ ดูสิ อันนี้น้ำแสสีธรรมชาตินะคะ เป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้าพาสเทล
ฟ้ามรกต
อ้าวเหรอ
เขียวมรกต
มันไม่เขียว มันเป็นฟ้าพาสเทล
เราไปต่อดีกว่า
โอเค เราไปต่อค่ะ ไปค่ะ นี้ค่ะ
ธรรมชาติลงโทษ
เรามารับพลังธรรมชาติกันนะคะโอ้
นี่ชั้นสาม
นี่ฉันอยู่ชั้นไหน
ชั้นสาม ไปเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆชั้นสามคือยังไม่ถึง
ชั้น3นะคะ ชั้น3คือ ก็ครึ่งทางอะครึ่งทางของ7วันนี้เราจะอยู่ที่
ใช่ ชั้นเจ็ด
สวรรค์ชั้น7นะคะ
น้ำตกอันนี้เคยไปเมื่อ10 ปีก่อนแล้วนะเคยไปมาไหมไม่เคย
ไม่นี่ first ครั้งแรกที่นานามา
เดี๋ยว
แต่คุณอีฟมาแล้ว
ยาดมกันนะ
<laughs> มา เพิ่งขึ้นบันไดได้ครั้งหนึ่งเอง เมื่อกี้ทางลาดนะที่เราเดิน
ไม่มีแผน
<laughs> คุณอีฟไม่ไหว คุณเห็นอะไร
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเธอเดินไปเลยเธอเดิน
เธอดมยาดมแล้วเหรอ
ใช่
คุณอีฟคือไม่ไหวมาก วันนี้เรามีสมาชิกกัน3คนนี้
เบเบ้ เบเบ้
โอ้ย ทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะให้ดู อันนี้ชั้นที่3หรือ4
สามปะเขาไม่ได้เล่นนะ
อันนี้เล่นไม่ได้นะคะ
หรือว่าได้อยู่
ไม่รู้
ก็น่าสวย
มันสวยมาก
รูปตรงนี้
โอ้ย อ๋อ น่ารัก อุ้ยสวย
ใช่ไหม
อันนี้3ไหม
ไม่แน่ใจ
อ่ะอันนี้เราไปชั้นที่ 4 นะคะ
ที่สี่เลยนะ
4ไหม
สี่
แต่เรามันจะติดคนอื่น
เออแต่ช่วงเดียววันจะไม่ร้อน
ใช่ค่ะ
มันฝนจะตกอ่ะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เอ๊ะ
นี่เดือนอะไรนะ
จะตกไหมนะ
เดือน
มิถุนาเดือนมิถุนานะคะ
มิถุนา
ดีดีดี
เป็นทางศึกษาธรรมชาติ
อีตองอีตอง
ที่สี่200 เมตร อาจจะ
มือฉันสั่นมากเพื่อนจ้ะ
มันกันสั่นทำไปเลย
ทุกคนดู แต่หน้าก็เนียนนะ
ไม่ถ้ามีแสงอะได้แต่ถ้าไม่มีแสงคือ
ได้ไหม
ไม่ได้
ฉันก็รอด
ทำไม เดินป่านะ มันต้องอะไรมันดำทาหน้าหน่อยปะวะ
เออ เธอเดี๋ยวก่อน เธอดมยาดมทำไมอะ
คนไทยแต่ว่า
เออเขาต้องอันสีเขียวๆนั่นน่ะคนไทยอ่ะ
ไม่มันใหญ่ไปแต่ว่าอันนี้ก็ได้อยู่
เขาเรียกว่าอะไรนะภูเขียวเหรอ
หง
หงทองหงไทย
ทองหรือหงไทย ผิดมาก
ว้าว โอ้ my god โอ้ my god
จะลองทำอันนี้ให้มัน
อันนี้คือแมปนะคะ แผนผังสถานีสื่อความหมาย
เราไปชั้นไหนชั้นนี้
สี่อะค่ะ อันไหนคือสีนี่ เดี๋ยวเราจะไปเจออันนี้ เราจะเล่นที่ชั้นไหนอะค่ะ ชั้น 7
ชั้น 7
เท่านั้น
knock everything
ชั้น 6
ชั้น6ก็สวยอุ้ยชั้นนี้ก็สวยเบื่อไม่ลง
แล้วก็คือนี่ชั้น 7 ไหนเธอชอบอันไหน
ชอบทุกชั้น
<laughs> ฉันชอบที่จริงคือชั้น 7ค่ะ
ไม่ชั้น7มันจะเล็กแล้วแบบว่าเหมือนว่ามันจะคนจะเยอะหรือเปล่า
เหรอคะ อ๋อ เธอชอบอันนี้เหรอ มันเชี่ยวเปล่าวะ แต่เราชอบอันนี้ว่ะชั้น
ก็ต้องลองไปดู
4อ่ะน่าเล่น
เราลองขึ้นไปดูอกผีเสื้อเหรออ๋อมันเหมือนเป็นอกอย่างเงี้ยเหรอ
อย่า
เอายัง
เดี๋ยวให้เขาลงมาก่อน
ไปนั่งนะ
4นะคุณอีฟ
สี่
เดินระวังด้วย ทุกคน <laughs> สะพานเมื่อกี้คือแบบ วันนี้เป็นไง
อันนี้ฮูลาฮูปแล้วนะ
เบเบ้ก็ช่วยไม่ได้นะ มันไม่เหมือนกันกับออกกำลังกายนะทุกคน
เบเบ้ต้องพัก
มันเดินขึ้นบันไดอ่ะ
น้ำ ต้องเอาน้ำมาหน่อย
บันไดที่ชัน
ทานน้ำแล้วนะทำไม่ถึงไหนเลย
คุณอีฟกินน้ำแล้วค่ะล่าสุด เหนื่อยมาก ทุกคน เธอจะนั่งเหรอห้ามนั่งนะ ต้องยืนก่อน อันนี้คือธรรมชาติมากข้างๆ คือเป็นต้นไม้แบบนี้เลยนะคะ
น้ำดื่มจากโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไร โอเค โอเคโกโก้อันนี้เป็นทางเรียบแล้วนะคะ
ตัวไหวไหมตัว
เมื่อกี้บันไดคือแบบ สั่นนะ ไม่ใช่ไม่สั่นนะ ขาสั่นมือก็สั่น
ฉันสู้ฉันเลยเหนื่อยจริงๆจริงๆฉันได้อยู่เท่ากับ
เวอร์ไม่ได้
นี่คือตอนเช้ามาเลยนะ
คืออันนี้เรามาถึงกี่โมงนะ
อ่า
ประมาณ 11:30 เนาะ
ใช่เราออกจากกรุงเทพ8
ครึ่งไหม
โมงเช้า
ใช่ อ๋ออันนี้คือเป็นจุดพักอ๋อเราต้องไปตรงนู้นค่ะ
ใช่
ลงบันไดเธอจะพักไหมคะ
ไม่พักค่ะ
โอเคปะ
พักแล้วมันก็คือพักค่ะ
เออเราจะไปพักคือที่น้ำตกที่เดียว
ดูวิวข้างหลังสวยนะ
ไหน
คือจุดชมวิว ไอ้ลงมาชมได้ก็ได้
อันนี้คือบันไดลงก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
แล้วอยู่อันนี้
โอเคทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงน้ำ
น้ำตก
อ้าวเขากั้นให้เราไปยังไง
มันมีทาง
อ๋อโอเค
ลัดเลาะไปค่ะเป็นหินเป็นอะไรไปค่ะ
ว้าว มัน
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม อันนี้คือ
มันก็เลยเป็นหินกันหิน
มันจะขรุขระนิดนึงนะคะ ทางโอ้ว้าวอุ้ยดูปลาดูปลาเห็นไหม นี่นี่นี่
มีทุกชั้นนะ
เออ ธรรมชาติ 100% ฉลามเปล่าอ่ะ
ไปไป
อุ้ย
เจ๋งนะไม่ชอบเนี่ย
อันนี้คือชั้นสี่
ต้องลงมาสองอันเลย
อันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอ้โห
ปลาใสมีปลาเต็มเลยนะคะ
แต่ลองดูลงไปได้รูป โอ้ฉันแบบ
จะไหวไหมเนี่ย
เป็นไงถึงยัง
ไม่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หญิงจะลงไปถึงสุดเลยเหรอ
ใช่เนี่ยจะได้ดูปลา
โอเคค่ะมันจะลงไปดูปลานะคะ ว้าว สวยแล้วเนี่ยโอ้ my god ระวังลื่นนะ
เดี๋ยว มันคือปลาอะไรอ่ะ
ปลาพวงค่ะ
ตรงมาสิไม่ได้เหรอ
เออฉันอัดเธอตรงนี้ก็ได้
ดูได้ยัง
เออ เออได้แล้วหันหน้ามาหันข้างมาเนี้ยสวยกว่าเออ อะไรสุดละ
ดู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 น้องปลา ดูเขามาตรงนี้
เออเออ น้ำเย็นไหม
เฮ้ยจะต้องเอาขา
เหนื่อยมาก
มึง
เล่น
กูกลัวปลาไม่ใช่อะไร
บอกแล้วให้เรา ก็บอกเราให้ระวัง มันลื่นนะทุกคนต้องระวังนิดนึง
มึงถ่ายกูได้
ถ่ายสิ ยองแจไงรับพลังจากธรรมชาติ เราตามอะไรนะ
น้องมาหมดเลย
ตามยองแจมานะคะ
ไม่คือที่กินคือกลัวปลามากัด
ไม่มันจะลื่นลงไปไงเราไม่รู้ว่ามันลึกมากไหมไง
แล้วตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออแต่มันจะมากินจริงๆนะเนี่ยดูดิ
เออน่ากลัว
เราไม่มีอาหารนะเขาไม่ห้ามให้อาหารนะคะ
ตกใจเลยใจหายเลยเมื่อกี้ กลัวปลากัด
ขำไม่ไหว จริง
ส่วนใหญ่เขาเล่นที่5กัน
จริงเหรอ
เออ ก็เนี่ย อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่บันไดนะคะแต่ว่า มันลาดชันสลับกันนิดนึง โอ้บันไดลงแล้วค่ะ มาค่ะ
จอยอยู่นะอันนี้
ไหว เราตกน้ำไปนิดนึงนะเมื่อกี้ ถ่ายรูปแล้วก็ มันลื่นนะทุกคนต้องระวังนะ แล้วก็ปลาเยอะมากแล้วปลากัดด้วยนะ เราไปสปาอะไรนะสปาปลา
สปาเท้า
สปาเท้าปลากัดเท้าแบบนั้นเลยน้องลอยมาจุ๊บอย่างนี้เลย เมื่อกี้อ่ะ อันนี้เป็นสะพานข้าม
น้ำมันไม่เยอะเนาะ
ใช่
น้ำน้อยอยู่ทุกคน ยาดมดิฉันไปไหนคะ
อะไรคุณเดินนิดเดียวอันนี้จะเป็นบันไดขึ้นอีกหนึ่งนะคะ
สัตว์ลามมันชอบทับกง ร้องทำไม มันแบบว่า
ฉลามปุ๊บตกน้ำปั๊บเลยค่ะ
ได้กำลังใจอ่ะทุกคน เราเพลงอะไรอีกเราเพลงที่เหมือนให้ลูกเสืออะ
พวกเราเหรอ
ไม่ใช่ก็เพลงปัจจุบันไง
อะไรอ่ะลูกเสือก็พวกเราเรามาชุมนุมไง
มึงแก่มากเลยอ่ะ แก่มากก็คือ21 ปีบอกเขาไป
ใช่แก่มากก็คือ21 ปี อะไรนะ เรามาชุมนุมอุ้ย
เพลงที่มันดังๆหน่อยสิ
อะไรอ่ะร้องไม่เป็นอ่ะ เดินไปมันเหมือนจะเหนื่อยแต่ก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะมันเป็นเสียงธรรมชาติ นกร้องด้วย นี่ขนาดบรรยากาศไม่แดดจัดนะคะ มันจะร้อนอบอ้าวนิดนึงเพราะเหมือนฝนจะตกเนาะคุณอีฟ
อยากเล่นน้ำแล้วนะ
ใช่
มันร้อน
แต่เราเล่นมาแล้วเมื่อกี้ นิดนึง หล่นไปครึ่งตัวทุกคนแล้ว ปลาตัวมันเริ่มลอยมาไม่ไหว เดี๋ยวปลาจะกิน
มันกัดเหรอ
กาด ก็น้องมาจุบอ่ะจุบแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้ my god
เฮ้ย เธอชั้นไหนเนี่ย
1,500
ยังไม่ถึง
คุณเดินเร็วจังเลยวะ
ไม่เร็วนะ นี่เราเดินช้าสุดแล้วนะเนี่ย
รองเท้าพัง
ไหวไหมคะ
เราไปถือรองเท้าอะไร
เป็นไง
เท้าพังค่ะ
รองเท้าพัง โอ้ย ดึงให้มันรัดสิ
เออดูนะมัน
อ่ะอุ้ย อ่ะ ดิฉันเป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ นี่เราพานักท่องเที่ยวสองท่านไปนะ มาเที่ยว
นี่ค่ะ
นี่ห่าวสิ นี่ห่าวมา ไปเรื่อย ราคาเข้าเป็นยังไงนะคะคุณอีฟเล่า
60 บาท
เราขับรถมาถึงทางเข้านะคะ เราก็สแกน QR code ค่าเข้าก็ท่านละ60 บาท คนไทยนะคะ
จอดรถ 40
ต่างชาติอ่ะค่าจอดรถ40ค่าเข้าคนละ60คนสำหรับคนไทยนะคะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือท่านละ300ค่าจอดรถน่าจะเท่ากัน40เหมือนกันนะคะ แล้วก็พอเรามาถึงปุ๊บ เขาก็จะมีร้านอาหารให้เราเลือกทานกันเนาะเพราะมันจะทานแค่ข้างล่าง ซื้อมานั่งทานได้ก็น่าจะได้แค่ชั้น2ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ข้างบนเขาจะห้ามทิ้งขยะเลย เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเที่ยว เราต้องเก็บขยะของเราทั้งหมดนะคะ เพื่อรักษาธรรมชาติด้วย จะได้มีให้เราชมนานๆ
มันพูดอะไรของมันวะ
แล้วก็พอมาปุ๊บจอดรถ เราจะมี เสื้อชูชีพให้ใส่นะคะ ชูชีพอันนี้ที่เราถือมาเพราะเราจะเล่นน้ำป้องกันไว้ก่อนแม้จะลึกหรือตื้นนะคะ มีชูชีพคือปลอดภัย เสื้อตัวนี้ตัวละ20 บาทนะคะ ค่าเช่า โอเค แล้วก็แบกขึ้นมาเพราะเราจะเล่นน้ำข้างบนเนาะเราจะเล่นบนสุดเลยนะคะ เราจะไม่เล่นข้างล่าง
ด้านบนสุดคนจะเยอะหรือเปล่า
<laughs> เพราะเราต้องเป็นจุดสุดยอด
คนจะเยอะหรือเปล่า
อันนี้ที่พอชำรุดห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะคะ นี่เดี๋ยวมันหล่นทับมานะ ไหวไหมคุณกินน้ำเยอะแล้วนะ
ไปถึงครึ่งขวดเลย ไม่แปลกที่เขาจะปิด6 โมงมันมืด
ใช่มันมืดมาก
เขาปิด4 โมงครึ่ง
ระยะเวลาการให้บริการของน้ำตกเอราวัณนะคะ
7 โมงถึง4 โมงครึ่ง
เปิด7 โมงเช้านะคะ แล้วก็ปิด4 โมงเย็นนะคะ อันนี้
มันแล้วแต่เสาร์อาทิตย์ด้วยนะเลื่อนเลื่อนลงมาวันเสาร์อาทิตย์เร็วหน่อยนิดนึง
เพราะฉะนั้นนะ เหรอ ก็จะปิดประมาณกี่โมงคะ
4 โมงครึ่งแต่วันธรรมดา6 โมงมั้ง
อ๋อ โอเค ประมาณนั้นนะคะทุกคน
ว้าวตรงนี้สวยมากเลย
เพราะว่ามันอยู่ในป่าเนอะเราอยู่ในป่าแล้วมันก็จะมืดเร็วนะ
ใช่มันเป็นหน้าฝนแสงไม่ค่อยมี
เพื่อความปลอดภัยของพวกเราอะไรเงี้ย ใช่
โอเคมา feel เดินป่าจอย
หน้าฝนแล้วก็ safe safe ใช่ นี่ไง เรามาเดินป่า ที่นี่มีแคมปิ้งด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากนอนกลางเต็นท์เขาจะมีที่ประมาณชั้น2เนาะอีก ตรงทางขึ้นชั้น1หรือชั้น2นี่แหละ
ๆมีเหรอ มีเหรอ
นี่เราเห็น
หรอ
สถานที่กางเต็นท์ใช่
ต้องติดต่ออุทยานเหรอ
ใช่ต้องติดต่ออุทยาน <sighs> อันนี้คือชั้น 5ใช่ไหมคะ
ถึงแล้วเหรอ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ที่นั่งพักนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งพักกัน
นี่ค่ะก็สวยแล้วนะ
ใช่ ก็จอยๆแบบนั่งชมธรรมชาติกันเนาะ เขาก็สวย
ตรงนี้น่าเดินไปแต่เราจะเก็บชั้นให้ครบก่อนแล้วค่อยว่ากันไม่ใช่
เออนี่เป็น ใช่
หรือจะเอาก่อน
ไม่ค่ะ เราจะไปที่ข้างบนเลยค่ะเพราะเราจะเล่นน้ำมันร้อน
แล้วตอนนี้เราไปนั่งตรงนั้นก็จะสวย
เขาให้เล่นเหรอตรงเนี้ย
ให้เล่นหมดนะคะ
เหรอ
ว่าจะเธอลงได้
ไม่เอา ไปข้างบนเลย
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ถึงนะทุกคนเวลา
อีฟเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
10 ปีก่อน
เออนะเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ที่น้ำตก เพิ่งเคยมาเที่ยวน้ำตกเองนะ ไม่เคยเที่ยวน้ำตกเลย
ไม่อยู่ไหน
ไม่ค่อยสายเดินป่า <laughs> แต่ว่าจะลองแต่ชอบเนาะมันเย็นอะถึงจะร้อนแต่ก็เย็นนะคะ อันนี้เราคือชั้น 5นะคะ เบื่อไม่ลง ชั้น 5ก็จะเป็นแบบนี้ สวยมากเลยนะคะทุกคน
คือเข้าก็ได้
ค่ะทุกคน อันนี้คือชั้น 5นะคะ เราก็จะเห็น เห็นไหม
คนก็ประมาณนี้
คนก็มี นิดนึงไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นข้างบน แต่ตอนนี้เราพักก่อนเพราะว่าเราเหนื่อยมาก ดูคุณอีฟ คุณอีฟพูดจะไปปีนเขา พิชิตเขาร้อยยอด ฉันจะบ้าตาย แค่นี้เธอไม่ไหว
ไม่ใช่ฉันเหนื่อยฉันวอร์มมาไม่เยอะ
ถ้าไปนู่นไม่มีคนช่วยนะ ดู นี่นะคะ ทุกคนธรรมชาติมันสวยมากเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะถ่ายยากเนาะเดี๋ยวมันติดหน้าคนอื่นไป ดูนี่ตรงนี้
เหงื่อแบบไหลออกมาก
นะทุกคน น้ำใสมาก อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะคะ ดูเขาน้องๆเล่นน้ำ นักท่องเที่ยวเขาก็จะเล่นน้ำกันตรงนี้เนาะ
โอ้ยน้องคนนี้ว่ายแบบ
มันเย็นจะบอกว่าน้ำเย็นมากที่เราด้วงไปเมื่อกี้อ่ะคือเย็นมาก
ฉันไม่ได้เอาแว่นอันนี้มาแว่นว่ายน้ำ
อ๋อ ดูน้องดำน้ำดู เหมือนเราไปดำน้ำเกาะเต่า
เหมือนปลาพวง
<laughs> เออ เขาเรียกว่าปลาอะไร
คิดว่าปลาพวงนะไม่รู้เลยไปเช็คอีกที
ปลาตะเพียนเหรอ
พวง
อ๋อ เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนก็ชมธรรมชาติไปนะคือแบบโอ้ยเราจะพูดยังไงมันสวยอ่ะ นี่อ่ะ มันสวยมาก
เธอเหมือนเดินอยู่อเมซอนเลยอะ
นี่คือระยะทางระหว่างขึ้นไป ชั้น 6นะคะทุกคน ว้าว ว่าขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะคะทุกคน นี่แค่จุดพักขา ที่เราต้องขึ้นคือข้างบนนู่นขึ้นไปอีก จะเป็นชั้น 6
ร่อนระวังนะร่อน
ว้าย ระวังนะ เสียงอะไร
เปิด ว้าวสวยมากเลยนะคะทุกคน สวยมาก นี่ก็เป็นแบบชั้น 7แล้วนะ
ยังไม่เสร็จเลย มันไม่มีน้ำเลยอ่ะ
หรอ เราขึ้นไปดูสิ <laughs> โอ้ย เศร้า มันมีบ่ออยู่นะเธอ ยังไม่ถึงป้า มันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีดิ
มันจะเป็นลม นี่นะคะชั้น 7เรามาถึงแล้ว เราคือ ผู้พิชิต
ไม่ไหว ไม่ไหววะ ไม่ระวังระวัง
เราคือผู้พิชิตนะคะ ตานี้ก็กัดจริงจังมาก
นี่ค่ะหอมเนาะ
เออกัดจริงจังมาก หันหลังดิหันหลังแล้วนี่ก็เออสาม
ดูขึ้นสูง
มายัง
เดี๋ยว
ขาถึงเปล่าไม่ได้ ถึง
ไป
มาจับมันหน่อย มันเย็นมากเลยอ่ะ
มาดิ
หันหน้ามาทางกล้องด้วยแก
ได้ไหม
ได้เจ
โอเคตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนชั้น 7 นะคะ
เจ็ดรับประกันจากอะไรนะ
น้ำตก
อันนี้คือแบบหลบคนสุดชีวิต
<laughs> อันนี้คือคนไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าน้ำน้อยมาก
เออต้องรอเดือนอะไรนะตุลาปะ
ใช่ที่เป็นหน้าฝนจริงจัง
เออไปมาบางช่วงอ่ะประมาณนั้น
ตัวผมเหรอ
ไม่ไหว
ยังไง
ไม่ไหวอย่าฝืนไป ตรงนี้เหรอชั้น 6มาถึงชั้น 6นะคะ
ตรงนั้นเลย น้ำน้อยมาก
พอเล่นไหมอะ
ไม่รู้ไปดูก่อน
ไปดูกันนะคะ
มองไม่เห็นบ่อ ไม่มีคนด้วยนะ
เฮ้ยสวยมากเลยไม่เขาอาจจะเข้าลงไปไม่ได้ปะ
เฮ้ยแล้วน้ำสวย อ๋อเขาไม่ให้ลง
เออมันชัน
ให้ชม
เออไปเดินไปดูสิตรงชมอ่ะ อ๋อมันลงมาจากชั้น 7พอดี ดงพฤกษา เวล 6
ดงพฤกษาแสดงว่าปลาเยอะ
เหรอ
เออพฤกษาแปลว่าปลา
ใช่เหรอ
เออ
อันนั้นมันจ่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออ ไม่มีสักตัวจ้ะเพื่อน
น้ำน้อยจริงๆเลย ต้องเล่นชั้น 4แล้วแหละแล้วเล่นที่บอกว่าที่มียื่นออกมาสวย
น้ำตกที่มีแค่นี้
เออไม่น่าล่ะดีแล้วที่เราขึ้นไปชั้น 7เลยอ่ะ
เออ
ไป อันนี้คือต้นตะเคียนยักษ์
เคยเห็น เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ว้าวใหญ่มาก
อืม
สุดๆไปค่ะ ไหนปลา ปลาอะไรนีโม่เหรอ
ตัวเล็ก
อันนี้ชั้นอะไรชั้น 3 เนาะ
ๆชั้น 3นะ
อ๋อน้ำตก
ได้ไหม
ตกข้างหลัง
ไม่เห็นเธอนี่ฉันถ่ายให้
มันหนักนะโอ้แต่มันตื้นมากแน่
ว่า นี่นะคะน้ำตก
อ๋อ
เราอยู่ชั้นไหน
ปลาดุมาก
เอ้ยตาถูมากทุกคน
นี่ชั้นอะไรชั้น 3 นะคะ
เออ ชั้น 3นะคะชั้น 3
ที่มองอะไรวะ
จะมองอะไรไม่รู้แต่ก็มอง
สวยนะ
โอ้สวยมากค่ะ
ธรรมชาติบำบัด
โอ้โห ปลากัดไม่ใช่อะไรหรอกถ้ายืนนิ่งปลาประกาศแล้ว
ยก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  ตลก
ไม่เห็น
จอยมาก
เออ อ่ะ เข้าไปกันโอเคเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรา ลงมาชั้น 1แล้วนะคน
เราเล่นน้ำใช่ตอนนี้คือปิดจ็อบแล้ว <laughs> ใช่
สนุกอยู่นะ ธรรมชาติบำบัด
อืมดีที่สุดคือชั้น3นะคะ
ตอนนี้
ใช่ตอนนี้อยากให้ทุกคนมาลองนะคะน้ำตกเอราวัณสวยจริงๆต่างชาติก็เยอะ
ค่ะ ใช่มาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าใครเคยมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะ
อืม ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วแต่ฤดู
ใช่
ค่ะ
โอเคถ้ายังไงทุกคนฝากติดตาม Luckynemo Channel เราด้วยนะคะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย